คลิปแนะนำวิธีการเติมเงินเข้ากระเป๋าเครดิตใน App Grab นะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมผ่านแอปธนาคารบ่อยๆนะ อันนั้นจะเสียเวลาค่อนข้างมาก แล้วก็ใช้เวลาในการที่เงินจะมาปรากฏในยอดเครดิตบางครั้งอาจจะสะดุดในการทำงานนะครับ เพราะเงินเครดิตไม่พอนะ เพราะฉะนั้นเราบริหารจัดการกระเป๋าเงินให้ดีครับ เมื่อเรามีรายได้เข้ามาในกระเป๋าเงินด้านล่างนะครับผมจะคลิกให้ดูในเมนูกระเป๋าเงินนะ รายได้ที่เกิดจาก GrabPay นะครับที่หรือโบนัสต่างๆนะครับจะเข้ามาในกระเป๋าเงินด้านล่างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกระเป๋าเงินตัวนี้เราสามารถโอนออกไปที่ธนาคารของเราที่เราผูกไว้กับ App Grab ตอนที่สมัครนะ ได้ทีนี้นอกจากโอนไปธนาคารได้ ก็ยังสามารถโอนเข้ากระเป๋าเครดิตได้และเข้าได้ทันทีด้วยนะครับแบบเรียลไทม์เลยนะแต่ทีนี้วิธีการโอนโอนยังไงครับให้ไปคลิกที่กระเป๋าเครดิตด้านบนไม่งงนะครับ จะเติมเข้ากระเป๋าเครดิตด้านบนให้คลิกที่กระเป๋าเครดิตด้านบนนะ จากนั้น จะมีเมนู เติมเงินด้วยบัญชีเราคลิกเลยครับ เห็นไหมครับ กระเป๋าเงินจะมาอยู่ด้านซ้ายและกระเป๋าเครดิตจะอยู่ด้านขวาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเติมเงินเข้ากระเป๋าเครดิตให้เข้าทันทีเลยนะเติมในวิธีนี้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะอ่าสมมุติว่าผมจะเติมแปดสิบแปดบาทนะเติมยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่าตัวอย่างนี้ผมจะเติมแปดสิบแปดบาทนะ อ่ากดถัดไปนะครับ เห็นไหมครับนี่คือยอดเงินแปดสิบแปดบาทที่จะเติมเข้า กระเป๋าเครดิตนะกระเป๋าเครดิตมีเงินอยู่สองร้อยเก้าสิบสามบาทเดิมนะคราวนี้เรากดไปเลยครับเติมเงินตอนนี้เลยคลิกเลย นะครับ ก็จะมี ข้อความแจ้งว่าเรียบร้อยนะเราก็กดปิดได้เลย นะครับอ่ะเงินจะไปปรากฏในยอดเครดิตทันทีครับผมอ่าเมื่อกี้สองร้อยเก้าสิบสามกลายเป็นสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเพิ่มมาแปดสิบแปดบาท แบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเงินผ่านแอป KBank นะครับอันนั้นใช้เวลานะครับบริหารจัดการให้ดีครับในการ โอนเงินเราไม่จำเป็นต้องโอนเงินออกจากกระเป๋าเงินสดไปธนาคารเราหมดนะเราสำรองหรือว่า standby ไว้รอเพื่อเติมเข้ากระเป๋าเครดิตบ้างนะครับการทำงานจะได้ไม่สะดุดนะครับ แค่นี้ครับ